นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับตวงทรัพย์ วันนี้แพ้น็อกเจ้าเสือใหญ่ยกที่ 4 เป็นจังไดครับ
รับลูกไม่ทันครับ ทุกลูก
จริงๆ เข่าอะโดนตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แล้วโดนครั้งแรกนี่เราแบบ ขยับปีกกันได้เฮา ขยับปีกอย่างนั้นตันทางเพิ่น อันบอกอีสานกับผมก็ได้อะ มันจังไดเอา มันลูกแรกเข้ามาเฮาเสียว เฮาได้ระวังโตขึ้นไปอีกบ่
ระวังตัวครับ
ลูกแรกก็มาก็เตือนแล้ว คิดจังได
ครับ ระวังที่สุดแล้วครับ จักลูกมั่วก็หลายครับ ลูกเขาทำหลาย
ก็ถือว่าเขาก็เก่งของเขา
ครับ
เออ แต่ว่าเฮาก็พลาดถืก มันเป็นไงลูกที่โดนน็อกครับ จำได้บ่ มันถืกอีหยังก่อนจังได
จำบ่ได้
จำบ่ได้กัน เห็นว่าตอนแรกอะเขาโดดเข่าลอยมา
ครับ
เออ พอโดดเข่าลอยมาแล้วปุ๊บ ศอก เฮาไป เอาจริงล้มย้อนศอก ล้มย้อนเข่า
ครับ
ศอกของเขา
คือเขาใส่
เข่ามันถากไปกับถืกคือกัน แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดให้แตก บ่ได้เฮ็ดให้หยัง ก็มาถืกศอก
เอาไหมเด้อ
เออ มาถืกศอกอีกดอกหนึ่งก็ลงไป โอ้ ตวงทรัพย์เป็นคนบ้านไหนครับ
สารคาม
คนสารคาม โอ้ย ผมเคยเรียนสารคาม เป็นคนอำเภอไหนนอ
อำเภอพยัคฆภูมิ
อ๋อ อยู่พยัคฆ์เนาะ เอา ฝากหยังถึงแฟนๆ แน่
ก็ขอโทษที่ให้แฟนมวยผิดหวัง
เอาไหมเนาะ กะเป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับ แล้วก็ยินดีกับคนชนะเนาะ คนชนะนะครับ เจ้าเสือใหญ่ครับ ตวงทรัพย์กลับไปแล้ว แตกเนาะ